จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตำรวจจราจรต้องไปร่วมงานกับตำรวจหน่วยปราบปรามยาเสพติดที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบสาม ปี ซึ่งพวกเขาก็ต้องเจอกับอันตรายต่างๆมากมาย แต่เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันกลับไม่เป็นไปอย่างที่คิด สวัสดีครับพวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Training Day ตำรวจระห่ำคดไม่เป็น และเรื่องราวในหนังต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนไปรับชมรับฟังการสปอย ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อก้าวไปสู่แสน sub ด้วยกัน หนังเปิดเรื่องมาที่บ้านของตำรวจหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจคฮอย ที่อาศัยอยู่กับภรรยาที่มีชื่อว่าลิซาและลูกชายของเขา และวันนี้ฮอยก็ต้องไปเริ่มงานใหม่กับหน่วยสืบสวนยาเสพติด และขณะที่ฮอยแต่งตัวและกำลังจูบกับภรรยาอยู่นั้น ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นลิซาเลยเดินไปรับสายก่อนจะเรียกฮอยไปคุย ซึ่งสายที่โทรมานั้นก็คือหัวหน้าแผนกสืบสวนยาเสพติดที่มีชื่อว่าอลอนโซ และอลอนโซก็ได้บอกให้ฮอยแต่งตัวนอกเครื่องแบบและให้ไปเจอเขาที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งพร้อมกับวางสายไป ซึ่งฮอยเนี่ยก็เหมือนจะไม่พอใจนะครับลิซ่าเลยเดินมาให้กำลังใจและจูบกันก่อนออกไปทำงาน พอไปถึงร้านกาแฟอลอนโซก็กำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่พร้อมกับบอกให้ฮอยสั่งอะไรกินนะครับ ซึ่งตอนแรกฮอยก็ไม่สั่งเพราะเกรงใจ แต่พอฮอยจะชวนคุยอลอนโซก็ไม่อยากคุยและจะขออ่านหนังสือพิมพ์ต่อฮอยเลยเปลี่ยนใจจะสั่งของมากิน แต่อลอนโซก็บอกว่าตอนนี้หมดเวลาสั่งแล้วพร้อมกับบอกให้ฮอยเล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้เขาฟัง หลังจากเล่าจบอลอนโซก็ให้ฮอยจ่ายค่ากาแฟให้เขาด้วยก่อนไป พอทั้งสองเดินมาขึ้นรถของอลอนโซฮอยได้เห็นรถก็ได้ถามไปว่าทำไมถึงไม่ใช้รถราชการอลอนโซก็บอกว่ารถมันไม่เท่ฮอยเลยถามถึงออฟฟิศกับอลอนโซที่พวกเขาจะไปทำงานกันต่อ แต่อลอนโซก็บอกว่ารถเขานี่แหละคือออฟฟิศระหว่างที่ขับรถอยู่นั้นอลอนโซก็พูดถึงคดีที่เขาทำอยู่ให้ฮอยฟัง พร้อมกับบอกว่าอย่าเอาสิ่งที่โรงเรียนตำรวจสอนมาใช้ที่นี่เพราะมันอาจจะทำให้ได้โดนฆ่าได้ ซึ่งการทำงานของอลอนโซนั้นก็คือต้องทำตัวให้ธรรมดาสุดนะครับ พอจะได้ทำงานง่ายไม่ตกเป็นเป้าสายตา และตอนนั้นอลอนโซก็บอกให้ฮอยลดกระจกลง และทำความคุ้นเคยกับกลิ่นและเสียงที่นี่ พร้อมกับบอกให้ฮอยฝึกภาษาสเปนไว้ด้วย และขณะที่พวกเขาขับรถออกไปเรื่อยๆอลอนโซก็ได้ถามถึงครอบครัวของฮอย แต่ว่าฮอยเนี่ยก็ขอให้อลอนโซอย่าพูดถึงครอบครัวของเขา แต่อลอนโซเนี่ยก็ยังพูดถึงอยู่นะครับ พร้อมกับบอกฮอยไปว่าอย่าสวมแหวนแต่งงานไปทำงาน เพราะคนร้ายอาจจะรู้ว่าเรามีคนที่เรารัก และถ้ามันรอดไปได้ มันอาจจะมาทำอันตรายต่อครอบครัวของเรา และตอนนี้อลอนโซก็ได้ซุ่มดูสายของเขาที่ไปล่อซื้อยา พอมีรถขับมาซื้อยา พวกเขาก็วางแผนและเริ่มแผนการกันทันที โดยอลอนโซนั้นก็ได้ขับรถไปขวางหน้ารถของพวกนั้นเอาไว้ พร้อมกับบอกให้พวกนั้นเอามือแตะกระจกและส่งยาทั้งหมดมา ซึ่งฮอยได้เห็นแบบนั้น เขาก็ยื่นมองอลอนโซว่าทำเกินกว่าเหตุไปไหม พออลอนโซยึดของกลางมาได้ เขาก็ได้บอกพวกนั้นว่าที่นี่คือถิ่นแก๊งและห้ามมาเหยียบที่นี่อีก และถ้าเขาเห็นเขาจะยึดรถและให้เดินกลับกันเอง หลังจากที่ยึดของมาได้ พวกเขาก็ได้ขับรถกันออกไป ซึ่งอลอนโซนั้นก็ดูสนุกกับการทำแบบนี้ และเขาก็ได้บอกกับฮอยว่าตำรวจหน่วยสืบสวนยาเสพติดจะต้องมีสารในเลือด ซึ่งฮอยเนี่ยก็คิดว่าอลอนโซจะปุนเอง แต่อลอนโซก็ได้ยื่นมาให้ฮอย แต่ฮอยเนี่ยก็ปฏิเสธเพราะเขาไม่อยากออกจากงาน แต่อลอนโซก็ไม่ยอมจึงหยุดรถกลางสี่แยกและใช้ปืนขู่ฮอย พร้อมกับบอกว่าเขาไม่อยากให้ฮอยอยู่ในหน่วยนี้อีกต่อไป พร้อมกับไล่ให้ฮอยลงจากรถ ฮอยเลยตัดสินใจปูนไป แต่เขาก็สำลักออกมา พออลอนโซพอใจแล้ว พวกเขาก็ได้ขับรถไปกันต่อนะครับและขณะที่ฮอยนั่งอยู่บนรถ เขาก็เริ่มเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียว และรู้สึกว่าทุกอย่างมาเริ่มช้าลง เนื่องจากว่าตอนนี้ฮอยเมาอยู่นะครับ และเขาก็กลัวว่าเขาจะถูกไล่ออกจากงาน อลอนโซเลยบอกว่าผู้หมวดจะบอกเราก่อนหนึ่งอาทิตย์ว่าจะมีการตรวจ ซึ่งมันก็ทำให้ฮอยเนี่ยโมโหมากที่อลอนโซบังคับเขาปุ้น และพวกเขาก็ได้ขับรถมาที่บ้านของโรเจอร์ที่เป็นเพื่อนของอลอนโซ ซึ่งอลอนโซก็แนะนำให้โรเจอร์รู้จักกับฮอย ก่อนที่โรเจอร์นั้นจะชวนทุกคนเข้าไปดื่มกันในบ้าน ระหว่างดื่มโรเจอร์ก็ถามกับฮอยว่านามสกุลอะไรและโตมาจากไหน ซึ่งโรเจอร์เนี่ยก็พอรู้ประวัติของฮอยมาบ้างนะครับ ไม่นานเสียงโทรศัพท์ของโรเจอร์ก็ดังขึ้น และดูเหมือนว่าเขาจะมีเรื่องกับปลายสายนิดหน่อยนะครับ ซึ่งอลอนโซก็ถามกับโรเจอร์ไปว่าหลังจากนี้จะทำอะไร ซึ่งโรเจอร์ก็บอกว่าเขาจะอยู่แต่บ้านจนเกษียณ และเขาจะย้ายไปอยู่ฟิลิปปินส์และไม่กลับมานี่อีก ซึ่งอลอนโซเนี่ยก็จะขอไปด้วยนะครับ หลังจากดื่มเสร็จและขับรถกลับ ตอนนี้ฮอยก็เริ่มส่างเมาแล้ว และเขาก็ได้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะถูกข่มขืนและขอความช่วยเหลืออยู่ เขาเลยรีบบอกให้อลอนโซจอดรถเพื่อลงไปช่วยเด็กคนนั้น ซึ่งฮอยก็ได้เข้าไปสู้กับเด็กวัยรุ่นสองคนที่กำลังจะข่มขืนผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเขาก็ได้ต่อยสองคนนั้นจนหมอบไป พออลอนโซเดินลงมา สาวคนนั้นก็โมโหมากและด่าพวกนั้นจนยับ ซึ่งอลอนโซเนี่ยก็ถามว่าทำไมเธอถึงไม่ไปโรงเรียน เนื่องจากว่าเด็กผู้หญิงคนนี้โดดเรียนไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะครับ แต่ระหว่างไปเธอก็มาเจอกับผู้ชายสองคนนี้ก่อน หลังจากที่พูดคุยกันเสร็จอลอนโซก็ปล่อยเธอไป แต่ดูเหมือนว่าฮอยเนี่ยจะไม่อยากให้เธอไปนะครับ พร้อมกับบอกว่าทำไมถึงไม่ให้เธออยู่สอบปากคำก่อน อลอนโซเลยบอกว่าเขาไม่ต้องการสอบปากคำ แต่ฮอยก็ได้บอกว่าคนพวกนี้ควรถูกจับขังคุก อลอนโซเลยพยายามค้นตัวของทั้งสองคน และอลอนโซก็ได้ใช้มีดตัดเชือกให้กับเด็กอีกคน พร้อมกับเอาปืนจ่อขณะคุย ซึ่งฮอยเนี่ยก็ได้แต่มองและคิดว่าอลอนโซทำเกินไป หลังจากพูดคุยกันเสร็จอลอนโซก็เดินออกไป และขณะที่ฮอยกำลังจะเดินตามไป ก็ได้มีเด็กคนหนึ่งหันมาหาเรื่องเขา เขาจึงหยุดและหันไปมองเด็กคนนั้น ซึ่งเขาก็ได้หันไปเห็นกระเป๋าตังค์สีแดงที่เป็นของเด็กสาวคนนั้นฮอยเลยเก็บไว้ให้เด็กผู้หญิงคนนั้น ตอนที่เจอเธออีกครั้ง หลังจากเคลียร์กับพวกวัยรุ่นเสร็จอลอนโซก็ได้ชวนฮอยไปดื่ม แต่ฮอยก็ปฏิเสธนะครับเพราะเขาไม่อยากเมา ซึ่งตอนนั้นอลอนโซก็บอกกับฮอยว่าเราไม่ควรสนใจคดีเล็กๆแบบนี้ และเราควรสนใจแต่คดีใหญ่ ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันนิดหน่อยนะครับ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ไปดื่มด้วยกันอยู่ดี หลังจากดื่มเสร็จพอขับรถออกไปได้สักพักอลอนโซก็ได้จอดรถและให้ฮอยไปหลอกซื้อโค้กกับสนูปด็อกซึ่งโค้กเนี่ยมันก็คือแป้งนะครับแต่สนูปด็อกก็รู้ทันว่าพวกเขาเป็นตำรวจที่มาล่อซื้อพอเขาคุ้นหน้าอลอนโซเขาจึงไม่ยอมขายให้พอรู้แบบนั้นอลอนโซก็ได้ให้ฮอยวิ่งตามสนูปด็อกไปซึ่งสนูปด็อกก็ได้เข้าไปในร้านวิกร้านหนึ่งแต่ฮอยเนี่ยก็ตามทันนะครับพออลอนโซเดินเข้ามาอลอนโซก็ถามสนูปด็อกว่านายทำงานให้กับใครซึ่งสนูปด็อกเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับว่าเขานั้นไม่ได้ทำงานให้กับใครอลอนโซเลยพยายามถามเคนเพื่อให้สนูปด็อกบอกที่ซ่อนของให้แต่สนูปด็อกก็บอกว่าเขาไม่มีเพราะเขาเลิกขายไปแล้วอลอนโซได้เห็นแบบนั้นเขาเลยบอกให้สนูปด็อกอ้าปากและก็ดกลิ้นขึ้นจากนั้นเขาก็หันไปยืมปากกาจากฮอยพร้อมกับถามย้ำสนูปด็อกอีกครั้งว่าไม่มีโค้กจริงๆหรอซึ่งคำตอบที่ได้นั้นก็คือไม่มีเหมือนเดิมเขาเลยใช้ปากกาทิ่มไปที่ข้อของสนูปด็อกและตอนนั้นมันก็มีแป้งไหลออกมาซึ่งมันก็ทำให้ฮอยเนี่ยอึ้งมากกับสิ่งที่อลอนโซทำก่อนที่เขาจะบังคับให้สนูปด็อกบอกชื่อว่าเขาทำงานให้กับใครสนูปด็อกที่โดนเค้นอย่างหนักก็ยอมบอกไปว่าเขาทำงานให้กับแซนแมนพอได้คำตอบแล้วพวกเขาก็ปล่อยสนูปด็อกไปจากนั้นเขาก็โทรไปหาบ๊อบเพื่อขอข้อมูลและที่อยู่ของแซนแมนหลังจากได้ข้อมูลมาแล้วทั้งคู่ก็เข้ามาในถิ่นแก๊งอีกครั้งก่อนที่พวกเขาจะเดินเข้ามาค้นบ้านของแซนแมนซึ่งตอนนี้ในบ้านก็มีภรรยาและลูกของแซนแมนอยู่นะครับซึ่งอลอนโซก็เดินสำรวจรอบบ้านว่ามีคนอื่นอีกไหมพอเคลียร์พื้นที่เสร็จเขาก็เริ่มต้นค้นบ้านทันทีซึ่งตอนนั้นเมียของแซนแมนก็งงนะครับและเธอก็พยายามขอหมายค้นจากฮอยไปแต่ฮอยก็บอกว่าหมายค้นอยู่กับอลอนโซและขณะที่อลอนโซกำลังค้นบ้านอยู่นั้นเขาก็ได้หยิบบางอย่างใส่กระเป๋าเสื้อไปส่วนทางด้านภรรยาของแซนแมนที่โดนทั้งคู่เข้ามาบุกรุกและไม่แสดงหมายค้นสักทีตอนนี้เธอก็เริ่มไม่ให้ความร่วมมือแล้วพออลอนโซเดินออกมาเขาก็ไม่เจอแป้งตามที่สนุปด็อกบอกนะครับและอลอนโซก็ได้แสดงหมายค้นให้กับเมียของแซนแมนดูแต่เธอก็รู้ว่าหมายค้นอันนี้มันเป็นหมายค้นปลอมนะครับเธอจึงรีบเดินไปยังห้องที่อลอนโซขึ้นไปค้นจนเธอได้รู้ว่าของของเธอนั้นถูกอลอนโซขโมยไปและพอทั้งคู่ออกมาจากบ้านและกำลังจะขึ้นรถภรรยาของแซนแมนก็ตะโกนบอกให้อลอนโซเอาเงินมาคืนเธอและตอนนี้ชาวแก๊งที่อยู่ในถิ่นไม่ได้ยินมันก็ได้ยิงมาที่รถของอลอนโซและมันก็ทำให้รถเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะครับพวกเขาเลยหนีไปจากที่นี่ไม่ได้อลอนโซจึงตัดสินใจปะทะกับพวกนั้นซึ่งฮอยที่อยู่ในรถก็พยายามสตาร์ทรถให้ติดพอติดทั้งคู่ก็ได้ขับหนีออกไปซึ่งฮอยเนี่ยก็โมโหมากที่อลอนโซไปขโมยเงินมาก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะทะเลาะกันเรื่องนี้อลอนโซเลยบอกให้ฮอยจอดรถและให้ฮอยที่กลัวกลับไปเป็นตำรวจจราจรเหมือนเดิมแล้วบอกให้ฮอยนั้นกลับไปร้องไห้กับผบ.เพื่อให้ผบ.หางานเบาๆให้กับฮอยทำก่อนที่อลอนโซจะให้ฮอยเลือกว่าจะทำงานกับเขาหรือกลับไปเป็นตำรวจจราจรหลังจากเลือกได้พวกเขาก็ได้ขับรถเข้าไปในถิ่นที่มียาเสพติดชุกชุมอีกครั้งและอลอนโซ ก็เล่าเกี่ยวกับที่นั่นว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางของอาชญากร พอไปถึงและลงจากรถเขาก็ทักทายโบน แต่ว่าโบนเนี่ยก็เหมือนจะไม่ชอบหน้าอลอนโซสักเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปหาเมียของเขา และแนะนำให้เมียรู้จักกับฮอย จากนั้นพวกเขาก็หาอะไรให้ฮอยกิน และก็ให้ฮอยอยู่กับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเด็กคนนี้ก็เป็นลูกของอลอนโซนะครับ ส่วนอลอนโซและเมียก็ได้ไปกินตับกันอย่างเมามัน จนลูกเขาและฮอยหลับไป เมื่อทั้งคู่เสร็จภารกิจเขาก็ได้มาปลุกฮอย พอพวกเขานั้นมีประชุมกับพวกบิ๊กบิ๊กอีกสิบห้านาที ก่อนไปอลอนโซก็เข้ามาทักทายกับลูก แต่ลูกเขาเนี่ยก็ดูซึมๆไม่สดใสนะครับ พอไปถึงที่ประชุมอลอนโซก็บอกกับฮอยว่าห้ามพูดอะไรถ้าเขาไม่ชวนคุย และตอนนี้ฮอยก็ได้นั่งแยกโต๊ะกับพวกอลอนโซนะครับ และขณะที่อลอนโซกับพวกกำลังคุยกัน และขำกันยกใหญ่ สแตนก็ถามว่าอลอนโซไปเล่นของแพงที่ลาสเวกัสหรอ แต่อลอนโซก็ตอบว่าเขาไม่รู้เพราะที่นั่นไม่ใช่ถิ่นเขา และก็ดูเหมือนว่าอลอนโซเนี่ยจะไปเล่นผิดถิ่นนะครับ เลยทำให้ตอนนี้อลอนโซกำลังจะโดนเก็บ คนในโต๊ะเลยบอกให้เขารีบหนีไป แต่อลอนโซเนี่ยก็ไม่สนใจนะครับ และเขาก็จะใช้เงินในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ พร้อมกับถามไปว่ารถคันไหนเบนซ์สีเทาหรอ ก่อนที่อลอนโซนั้นจะออกจากร้านและเดินไปที่รถ และเอาเงินที่เขาปล้นมาได้ไปใส่ท้ายรถเอาไว้ พร้อมกับโทรหาเพื่อนเขาทันที ว่าตอนนี้ได้ไฟเขียวแล้ว และก็ดูเหมือนว่าอลอนโซเนี่ยจะวางแผนทำอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งฮอยก็ถามว่าอลอนโซมีเงินเท่าไหร่ในแจ็คเก็ต อลอนโซเลยตอบไปว่าเขามีอยู่สี่หมื่น และฮอยเนี่ยก็อยากรู้นะครับว่าอลอนโซเอาเงินนั้นมาทำไม แต่อลอนโซก็บอกฮอยกลับมาแค่ว่าไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ และตอนนี้เพื่อนที่เป็นตำรวจของอลอนโซก็มาถึงจุดนัดหมายแล้ว และตอนนี้พวกเขาก็กำลังบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนั้นก็คือบ้านของโรเจอร์ที่เป็นเพื่อนกับเขาในตอนต้นเรื่อง และเขาก็ได้เอาปืนจ่อโรเจอร์เอาไว้ ซึ่งโรเจอร์ที่กำลังงงเลยถามกับอลอนโซไปว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น อลอนโซเลยบอกว่ามันจำเป็นพร้อมกับยื่นหมายค้นให้กับโรเจอร์ดู และเขาก็เล่าให้ฟังว่าโรเจอร์นั้นควรเสียภาษีให้กับรัฐบ้าง และตอนนี้เขาก็ช่วยนายไม่ได้แล้วเพราะเขาโดนบังคับมาอีกทีก่อนที่พวกเขาจะเริ่มขุดพื้นครัวกัน หลังจากขุดไปเรื่อยๆ พวกเขาก็ได้เจอกล่องใหญ่ใบหนึ่ง ที่ในนั้นมีเงินอยู่มากกว่าสี่ล้านเหรียญ และอลอนโซก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งในนี้ให้กับฮอยด้วย แต่ฮอยเนี่ยเขาก็ไม่รับนะครับ เพราะเขามองว่าการทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย เมื่อเจอเงินแล้ว อลอนโซก็ต้องการเก็บโรเจอร์ทิ้ง เขาเลยเรียกฮอยมาเพื่อให้จัดการเรื่องนี้ แต่ฮอยเนี่ยก็ไม่กล้ายิงนะครับ อลอนโซเลยคว้าปืนไปจัดการยิงโรเจอร์เอง ซึ่งมันก็ทำให้ฮอยตกใจมาก และอลอนโซก็ได้แต่งเรื่องขึ้นมาว่าโรเจอร์ยิงพวกเขาก่อน พวกเขาเลยต้องยิงป้องกันตัว ซึ่งนั่นก็ทำให้ฮอยไม่พอใจเป็นอย่างมากที่อลอนโซทำแบบนั้น ฮอยเลยเอาปืนไปจ่ออลอนโซเอาไว้ แต่ทว่าฮอยนั้นก็โดนปืนจ่อกลับมาเช่นกันนะครับ อลอนโซได้เห็นสถานการณ์ไม่ดีแล้ว เขาเลยบอกให้ทุกคนวางอาวุธลง แต่ทว่าฮอยเนี่ยก็ยังเอาปืนจ่อเขาอยู่ อลอนโซเลยพูดกับฮอยไปว่า บางครั้งเราต้องทำงานสกปรกแต่ก็ไม่ได้ทำทุกวันพร้อมบอกอีกว่าเขาวางแผนให้ฮอยเป็นคนยิงโรเจอร์รวมถึงเรื่องให้ฮอยนั้นดื่มแอลกอฮอล์และปุญญาอีกด้วยซึ่งเรื่องนี้เขาก็ได้วางแผนมาเป็นอาทิตย์แล้วฮอยที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ยอมและยื่นปืนให้กับอลอนโซไปพอตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุอลอนโซก็ได้ขู่ฮอยว่าอย่าปากสว่างจนทำให้ทั้งคู่นั้นทะเลาะกันซึ่งฮอยก็ได้บอกอลอนโซว่านั่นเป็นเพื่อนของนายแท้ๆนายยังฆ่ากันได้อลอนโซเลยถามกลับไปว่ารู้ได้ยังไงว่านั่นคือเพื่อนเขาพร้อมกับอธิบายให้ฟังว่านี่คือเกมและโรเจอร์นั้นก็ขายยาให้กับเด็กๆและเขาก็เห็นโรเจอร์ขายยาแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วเขาจึงเก็บโรเจอร์ทิ้งและอลอนโซก็บังคับให้ฮอยรับเงินซึ่งเขาก็ไม่รับนะครับและฮอยก็ยังบอกอีกว่าเขานั้นจะกลับไปเป็นตำรวจจราจรเหมือนเดิมดีกว่าซึ่งอลอนโซที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกนะครับว่าฮอยนั้นสามารถเป็นเหมือนเขาได้แต่ก็ต้องมือสกปรกนิดหน่อยในการทำงานนี้หลังจากนั้นอลอนโซก็มายังถิ่นยาเสพติดอีกครั้งซึ่งคนในนั้นก็เหมือนจะเข้ามาหาเรื่องฮอยอาจจะเป็นเพราะว่าฮอยเนี่ยไม่เคยมาที่นี่และตอนนี้อลอนโซและฮอยก็ได้ถือของเพื่อมาที่บ้านหลังหนึ่งนั่นก็คือบ้านสายสืบของอลอนโซแต่สายสืบคนนี้ก็ติดคุกอยู่นะครับอลอนโซเลยต้องมาดูแลครอบครัวแทนให้เมื่อมาถึงหน้าบ้านก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาเปิดประตูและก็ได้กลับเข้าไปก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งเดินมาเปิดประตูให้ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าสไมลี่นะครับก่อนที่พวกเขาจะพากันเดินเข้าบ้านไปพอเข้าไปแล้วอลอนโซเนี่ยก็ขอไปเข้าห้องน้ำนะครับส่วนทางด้านสไมลี่ก็นั่งเล่นกับเพื่อนเขาต่อและฮอยเองก็ยืนรออลอนโซอยู่แต่พวกเขาก็ได้ชวนฮอยไปเล่นการ์ดและดื่มกันแต่ว่าตอนนั้นฮอยก็เหมือนจะไม่อยากเล่นแต่สุดท้ายฮอยก็ต้องไปนั่งร่วมวงด้วยอยู่ดีพอนั่งคุยกันสักพักพวกนั้นก็ได้ขอดูปืนของฮอยซึ่งฮอยก็ให้ดูนะครับและพวกนั้นก็บังคับให้ฮอยนั่งเล่นกับพวกเขาอีกครั้งและสไมลี่ก็ได้เล่าเรื่องของอลอนโซให้ฮอยฟังว่าอลอนโซต้องเอาเงินไปให้พวกรัสเซียหนึ่งล้านเหรียญภายในเที่ยงคืนนี้ไม่งั้นเขาจะโดนฆ่าฮอยที่รู้แบบนั้นเขาก็ได้ยกโต๊ะและโยนเงินใส่พวกนั้นไปแต่เขาก็ล้มลงและโดนปืนจ่อเอาไว้จากนั้นสไมลี่ก็ลากฮอยลงไปที่อ่างน้ำและจะจัดการยิงฮอยทิ้งซึ่งพวกของสไมลี่ก็ได้ไปค้นตัวของฮอยเพื่อหาเงินที่มีอยู่กับตัวเขาจนได้เจอกับกระเป๋าสีแดงซึ่งกระเป๋านั้นก็เป็นของญาติสไมลี่สไมลี่เลยถามว่าเก็บกระเป๋านี้มาจากไหนแต่พอฮอยบอกสไมลี่ก็คิดว่าฮอยโกหกและจะยิงฮอยทิ้งฮอยเลยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาได้ไปช่วยเด็กที่จะถูกข่มขืนและเธอก็ทำกระเป๋านี้ตกเอาไว้เขาเลยเก็บไว้ให้และถ้าเขาเจอเธออีกครั้งเขาก็จะเอาไปคืนเธอซึ่งสไมลี่ก็โทรไปหาญาติของเขาเพื่อถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมซึ่งเธอคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่ามีตำรวจมาช่วยเธอไว้ในตอนนั้นสไมลี่ที่รู้แบบนั้นเขาเลยตัดสินใจไม่ฆ่าฮอยทิ้งนะครับหลังจากที่สไมลี่ไม่ฆ่าเขาฮอยก็เดินถือปืนและเข้าไปถิ่นแก๊งอีกครั้งและตอนนี้เขาก็ได้มาที่บ้านของภรรยาอลอนโซ โดยที่มีโบนเฝ้าอยู่หน้าบ้านนะครับพอรู้ว่าฮอยมาหาอลอนโซเขาก็ให้ฮอยเข้าไปซึ่งฮอยเนี่ยก็ค่อยๆย่องเข้าบ้านและโยนหินไปที่หน้าต่างเพื่อให้ลูกของอลอนโซเห็นนะครับก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะโบกมือทักทายกันและเขาก็ได้บอกให้เด็กคนนั้นเปิดประตูให้และถามถึงอลอนโซไปพอเข้าไปได้ฮอยก็ให้เด็กคนนั้นหาที่แอบซึ่งเด็กคนนั้นก็เข้าไปแอบในตู้เสื้อผ้าหลังจากแอบเสร็จฮอยก็เดินเข้าไปที่ห้องนอนของอลอนโซและถีบประตูเข้าไปพร้อมกับสั่งให้เมียของอลอนโซไปยืนชิดผนังเอาไว้และเขาก็บอกให้อลอนโซเอาเงินทั้งหมดมาใส่กระเป๋าและเอาปืนไปใส่ปลอกหมอนเอาไว้อลอนโซที่เห็นแบบนั้นเขาก็บอกกับฮอยว่านายสอบผ่านแล้วและให้เอาปืนลงแต่ฮอยเนี่ยก็ไม่ฟังนะครับพร้อมย้ำกับอลอนโซเหมือนเดิมและยังบอกอีกว่าอลอนโซนั้นไม่ได้ไปหาพวกรัสเซียจริงๆอลอนโซได้เห็นว่าฮอยเอาจริงเขาก็ยอมทำตามที่ฮอยสั่งแต่จังหวะที่ฮอยเผลอเขาก็ได้โยนบุหรี่ที่เขาสูบไปใส่ตาของฮอยจนทำให้ทั้งคู่นั้นเกิดการต่อสู้กันขึ้นและระหว่างที่กำลังยิงต่อสู้กันนั้นลูกชายของอลอนโซก็ได้เดินออกมาเมียของเขาเลยบอกให้ทั้งคู่หยุดยิงซึ่งอลอนโซก็บอกว่าฮอยจะเข้ามาจับเขาจนทำให้ทั้งคู่นั้นเกิดการยิงปะทะกันขึ้นอีกรอบฮอยได้เห็นแบบนั้นเขาเลยรีบเข้ามาอุ้มเด็กไปในที่ปลอดภัยซึ่งอลอนโซก็ได้อาศัยจังหวะนั้นหนีไปนะครับจากนั้นฮอยก็ได้รีบตามอลอนโซไปจนเกิดการต่อสู้กันขึ้นอีกรอบซึ่งอลอนโซที่เห็นท่าทีไม่ดีเขาก็รีบออกจากบ้านและจะรีบเอาเงินไปให้พวกรัสเซียตามที่ตกลงกันไว้แต่ว่าฮอยเนี่ยก็กระโดดลงมาที่หน้ารถของอลอนโซเพื่อขวางอลอนโซเอาไว้แต่อลอนโซก็พยายามขับรถไปชนกับคันอื่นเพื่อสลัดฮอยออกไปแต่เขาก็ถูกฮอยต่อยเรื่อยๆเพื่อหวังจะหยุดรถจนทำให้วัยรุ่นแถวนั้นต่างออกมาดูพวกเขาสู้กันซึ่งอลอนโซก็สั่งให้วัยรุ่นพวกนั้นจัดการยิงฮอยทิ้งแต่ก็ไม่มีใครสนใจและยืนดูเท่านั้นอลอนโซเลยบอกให้ฮอยยิงเขาสักพักโบนก็เดินเข้ามาและวางปืนลงให้กับอลอนโซฮอยเลยตัดสินใจยิงไปที่ก้นของอลอนโซซึ่งอลอนโซที่ได้รับบาดเจ็บเขาก็พยายามขอเงินจากฮอยเพื่อจะเอาไปคืนให้กับพวกรัสเซียตามที่นัดกันไว้แต่ว่าตอนนั้นฮอยก็ได้กระชากตาตำรวจออกเพราะเขาจะเอาเงินนี้ไปด้วยส่วนทางด้านโบนเขาก็เดินมาหยิบปืนและเอาไปจ่อหัวอลอนโซเอาไว้พร้อมกับบอกให้ฮอยกลับบ้านไปและพวกเขาจะคอยคุ้มกันให้ซึ่งอลอนโซก็พยายามเรียกฮอยไว้นะครับแต่เขาก็ไม่สนใจและคนแถวนั้นก็ไม่มีใครสนใจอลอนโซเลยก่อนที่ทุกคนจะเดินกลับเข้าบ้านกันไปเมื่อทุกคนกลับออกไปแล้วไม่นานอลอนโซก็ได้ขับรถออกมาแต่ว่าตอนนั้นก็ได้มีรถมาขวางหน้ารถของอลอนโซเอาไว้และพวกนั้นก็ได้กระหน่ำยิงมาใส่รถของเขาพออลอนโซลงมาจากรถพวกนั้นก็กระหน่ำยิงมาใส่เขาจนตายพอจัดการเสร็จพวกนั้นก็ได้ขับรถหนีไปส่วนทางด้านฮอยเขาก็ได้กลับมาที่บ้านของเขาและฟังข่าวที่รายงานข่าวเกี่ยวกับอลอนโซก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดในหนังเรื่องนี้จะจบลงในเพียงเท่านี้นะครับซึ่งในเรื่องนี้หากคุณได้ตำแหน่งและอำนาจมาอยู่ในมือแล้วแต่ถ้าหากคุณใช้มันในทางที่ผิดสักวันหนึ่งคุณก็อาจจะเจอจุดจบเหมือนกันโดยหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomatoes อีกถึง เจ็ดสิบ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพวกเราก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการสปอยของพวกเรา และวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับ วันนี้ไปละครับ สวัสดีครับ